สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตลาดหุ้นไทยเผชิญแรงเทขายอย่างหนัก หลังจากเกิดความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน เริ่มต้นกันที่คลิปเสียงที่เป็นชนวนข่าวใหญ่ในวันนี้ คลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบทสนทนาระหว่างผู้นำรัฐบาลไทยกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา หลุดออกมาผ่านช่องทางออนไลน์ มีเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และชวนให้ตีความถึงความไม่ลงรอย หรือความเปราะบางด้านความร่วมมือทางการทูต แม้ภาครัฐยังไม่ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด แต่เพียงพอที่จะทำให้นักลงทุนเกิดความไม่มั่นใจ โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติที่ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพระยะยาว ถัดมาข่าวพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาล ถือเป็นพัฒนาการทางการเมืองที่สร้างความผันผวนในเชิงนโยบาย เพราะการถอนตัวของพรรคใหญ่ทำให้เสียงของรัฐบาลเหลือน้อยมาก ใกล้เคียงเสียงปริ่มน้ำ และอาจไม่สามารถขับเคลื่อนกฎหมายสำคัญทางเศรษฐกิจได้ นั่นหมายถึงความเสี่ยงของการยุบสภาหรือตั้งรัฐบาลใหม่กลับมาอยู่บนโต๊ะอีกครั้ง แม้จะยังไม่มีสัญญาณชัดเจน แต่ตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอน และสิ่งที่เราเห็นคือการเทขาย โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มรับเหมา นิคมอุตสาหกรรม และสื่อสาร และประเด็นชายแดนไทยกัมพูชา สถานการณ์ชายแดนมีความเคลื่อนไหวจากทั้งสองฝ่าย แม้จะยังไม่ถึงระดับวิกฤต แต่ตลาดกังวลว่าอาจลุกลาม โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติที่ถือหุ้นบริษัทที่มีโรงงานหรือฐานการผลิตในโซนภาคตะวันออก ผลกระทบในภาพรวม ดัชนีเซ็ตปรับตัวลดลงกว่าหุ้นกลุ่มนิคมอย่าง WHA อมตะและกลุ่มรับเหมา CK STEC ถูกขายออกอย่างหนัก ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงอีกครั้ง หลุด 37 บาทต่อดอลลาร์ นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิราว 3,000 ล้านบาทในวันเดียว มุมมองจาก VI Station สิ่งที่เราควรมองให้ลึกกว่าข่าว คือพื้นฐานของธุรกิจ เพราะในขณะที่ข่าวการเมืองอาจเปลี่ยนทุกสัปดาห์ ธุรกิจที่ดีมีความสามารถในการทำกำไร และเติบโตระยะยาว ยังคงเป็นทรัพย์สินที่มีคุณค่าในพอร์ตของนักลงทุน VI วันนี้คือวันที่ความกลัวครอบงำตลาด แต่นี่อาจเป็นโอกาสให้คุณได้หุ้นดีในราคาที่คนอื่นกำลังกลัว 1. เสถียรภาพทางการเมืองคือประเด็นหลักที่ฉุดตลาดวันนี้ 2. ข่าวคลิปเสียง การถอนตัวของพรรคการเมือง ชายแดนกัมพูชา คือปัจจัยกระตุ้น 3. นักลงทุน VI ควรมองให้ลึกกว่าข่าวรายวัน 4. หากพื้นฐานไม่เปลี่ยน ราคาที่ลงแรงอาจเป็นโอกาสสะสม 5. ติดตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป โดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตาม VI Station ช่องที่พาคุณเข้าใจการลงทุนอย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างความมั่งคั่งระยะยาวไปด้วยกัน